เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้มียาสระผมสำหรับคนผมหยิกและผมหยักศกโดยเฉพาะ เมื่อก่อนสาใช้ยาสระผมยี่ห้อทั่วๆไป สภาพตื่นนอนตอนเช้าของสาเป็นแบบนี้ แต่หลังจากที่สาใช้ยาสระผมยี่ห้อนี้ สภาพผมของสาเวลาตื่นนอนตอนเช้าเป็นแบบนี้ <sighs> คุณสามีไม่ต้องตกใจอีกต่อไป <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สาวิตรีวันนี้ที่แคนาดาค่ะ แต่วันนี้สาไม่ได้มาโชว์ความสวยงามและธรรมชาติสวยๆที่ประเทศแคนาดานะคะ สาจะมารีวิวยาสระผมที่สาใช้ค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ สอบถามสาเข้ามาเยอะมากว่าคุณสาคะผมคุณสาสวยจังเลย คุณสาใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรคะ วันนี้สาก็เลยจะมาเปิดกรุนะคะ ผลิตภัณฑ์ยาสระผมที่สาใช้ทั้งหมดแบบหมดเปลือกเลยค่ะ เมื่อก่อนตอนที่สาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก็เหมือนกับเพื่อนๆทั่วไปอะค่ะ สาก็ลองใช้ยาสระผมหลายยี่ห้อมากนะคะ แต่ก็ยังไม่เจอยี่ห้อไหนที่ถูกใจสักที และก็ไม่เคยเจอยาสระผมยี่ห้อไหนที่ทำมาโดยเฉพาะสำหรับคนผมหยิกและผมหยักศก จนสาได้เข้าไปศึกษานะคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกและผมหยักศกใน YouTube นะคะ ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แล้วสาก็ไปเจอยาสระผมยี่ห้อนี้ค่ะ ชื่อว่า Shea Moisture เป็นยาสระผมที่ทำมาโดยเฉพาะสำหรับคนผมหยิกและผมหยักศก ว้าว และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ส่วนประกอบที่ใช้ในยาสระผมยี่ห้อนี้เป็นแบบออร์แกนิกด้วยค่ะ เพื่อนๆเป็นเหมือนสาไหมคะ ลองใช้ยาสระผมมาหลายยี่ห้อ แต่ก็ไม่เจอยี่ห้อไหนถูกใจสักที บางครั้งพอเราเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆ ก็ทำให้หนังศีรษะของเราแห้งและผมเสียชี้ฟูมากกว่าเดิม แต่พอสามาลองใช้ยาสระผมยี่ห้อ Shea Moisture นะคะ หนังศีรษะของสาไม่แห้ง ไม่คัน และผมของสาก็ไม่แข็งกระด้างเหมือนเมื่อก่อน ยาสระผมยี่ห้ออื่นทั่วๆไปบนท้องตลาด เพื่อนๆเคยสังเกตส่วนประกอบของยาสระผมไหมคะ มีสารเคมีเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะตัวโซเดียมซัลเฟตเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟอง เมื่อก่อนเวลาสาสระผมนะคะ สาชอบยาสระผมยี่ห้อไหนก็ได้ที่มีฟองเยอะๆ เพราะสามีความรู้สึกว่าเวลาเราสระผมไปแล้วเนี่ยมันสะอาดดี แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าภัยร้ายของฟองเยอะๆในยาสระผมนั่นน่ะมีผลต่อผมของเรานะคะ เพราะเจ้าตัวทำฟองในยาสระผมเนี่ยคือตัวโซเดียมซัลเฟต ถ้าเพื่อนๆใช้ไปมากๆนะคะ บางครั้งจะทำให้หนังศีรษะของเพื่อนๆระคายเคือง แล้วก็ทำให้มีรังแคได้ค่ะ สารเคมีอีกหนึ่งตัวที่เราพบกันมากในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมก็คือพาราบีน พาราบีนหรือที่เรารู้จักกันในนามของสารกันบูด สารตัวนี้ถ้ามันสะสมในร่างกายมากๆนะคะ จะเป็นตัวกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งเต้านม อาจจะทำให้เพื่อนๆมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้ค่ะ ตอนที่สาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ สาไม่เคยรู้จักยาสระผมยี่ห้อนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้ที่ไหน แต่ตอนนี้สาเข้าไปรีเสิร์ชดูแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้แล้วที่ประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวสาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ว่าที่ไหนบ้างที่เพื่อนๆจะหาซื้อได้ค่ะ เมื่อก่อนสาไม่เคยปล่อยผมแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ คือต้องมัดผมรวบตึงหรือว่ามัดขึ้นโดยตลอดเวลา เพราะว่าผมของสาแห้งแล้วก็ฟูมากนะคะ แล้วทำให้สาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย เพราะว่าสาไม่กล้าที่จะปล่อยผม ปัญหานี้นะคะ คนผมตรงอ่ะไม่เข้าใจค่ะ ต้องเป็นคนผมหยิกเหมือนอย่างสาถึงจะเข้าใจ เพราะกว่าเราจะออกจากบ้านทีต้องรัดผมแล้วรัดผมอีกติดกิ๊บเป็นแผงบางครั้งก็เอาไม่อยู่ <laughs> แต่ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่สาใช้ยาสระผม Shea Moisture ตอนนี้สาใช้มาได้ 2 เดือนแล้วนะคะ สารู้สึกมีความสุขกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และสาก็ต้องการที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆที่มีปัญหาเดียวกันกับสา ได้กลับมาเห็นผมของตัวเองสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าเวลาที่เราจะใช้ยาสระผม Shea Moisture เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวสาจะอธิบายแบบละเอียดเลยค่ะ ไปสระผมกันค่ะ อันดับแรกก็จะเหมือนขั้นตอนการสระผมโดยทั่วๆไปนะคะ ก็คือการใช้น้ำนะคะ ล้างให้ทั่วเส้นผมนะคะ ทำให้เปียกให้ทั่วกัน แล้วก็อุณหภูมิน้ำที่สาใช้ในเวลาสระผมเนี่ย สาจะไม่ใช้น้ำร้อนจนเกินไปนะคะ สาจะใช้น้ำอุ่นๆค่อนข้างไปทางเย็นนิดหน่อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการชโลมยาสระผมนะคะ สาจะเริ่มจากด้านท้ายทอยก่อน เพราะว่าตรงช่วงท้ายทอยเนี่ยจะเป็นส่วนที่ไม่ได้รับการบำรุงรักษาสักเท่าไหร่นะคะ จะเริ่มจากท้ายทอย ล่นลงมาจนถึงด้านปลายผมนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ายาสระผมที่สาใช้เนี่ยไม่ค่อยมีฟองสักเท่าไหร่ เพราะว่ายาสระผมยี่ห้อนี้ไม่ได้ใส่สารซัลเฟตค่ะ ช่วงแรกๆที่เพื่อนๆใช้อาจจะไม่ชินนะคะ อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมสระผมแล้วรู้สึกไม่สะอาดเลย สาเป็นเหมือนกันค่ะ หลังจากที่สาสระผม2ครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนการใส่ครีมนวดนะคะ และนี่ก็คือเนื้อครีม สาจะเริ่มชโลมจากด้านท้ายทอยค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงด้านปลายผมนะคะ โดยส่วนตัวสาเป็นคนชอบใช้ครีมนวดมากๆนะคะ แล้วก็ผมของสาเนี่ยเยอะมาก สาก็เลยจะใส่ครีมนวดเยอะมาก ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะเพื่อนๆเพราะถ้าเพื่อนๆใส่ครีมนวดไม่ทั่วถึงเนี่ย ผมบางส่วนออกมาก็จะดูดีมีสุขภาพ แต่บางส่วนที่ไม่ได้รับครีมนวดเข้าไปบำรุงรักษาเนี่ย มันก็จะดูแห้งกระด้างเหมือนเดิม หลังจากที่สาใส่ครีมนวดทุกซอกทุกมุมของเส้นผมเรียบร้อยแล้ว สาก็จะใช้มือนะคะ ค่อยๆแบ่งผมสางผมไปเรื่อยๆ เพราะว่าสาไม่เคยใช้หวีในการหวีผมเลยค่ะ สาลองใช้หวีมาหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบบสำหรับคนผมหยิกก็แล้วสำหรับคนผมตรงก็แล้ว ไม่มีหวียี่ห้อไหนที่จะเอาชนะเส้นผมของสาได้ สาก็เลยต้องกลับมาใช้นิ้วนี่แหละค่ะ ในการสางผม นี่คือหลังจากที่สาสางผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาจะไม่ใช้หวีนะคะ จะใช้มือสางผม นี่คือผมที่ร่วงทั้งหมดนะคะ จากการสระผมครั้งนี้ ปกติเนี่ยเวลาที่สาสระผมในแต่ละครั้งเนี่ย สาจะมีผมร่วงเยอะกว่านี้อีกนะคะ แบบเป็นกำมือแบบใหญ่ๆเลยนะคะ แต่หลังจากที่สาใช้ยาสระผมยี่ห้อนี้นะคะ นี่คือผมที่ร่วงนะคะ จากการสระผมนะคะ ลดลงเยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่สาสางผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปสาก็จะหมักผมไว้อย่างน้อย 20 ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ คือตามฉลากข้างขวดเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าหมักผมไว้ประมาณ 5-10 นาที แต่สาชอบที่จะหมักผมไว้นานกว่านั้น เพราะสามีความรู้สึกว่ามันได้ประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ ตอนนี้สาก็หมักผมมาเป็นเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างผมกัน ก่อนที่สาจะไปล้างผมเนี่ย เดี๋ยวสาจะบอกก่อนว่า เวลาที่สาสระผมเนี่ย สาจะไม่ใช้ไอ้ ผ้าขนหนูแบบนี้นะคะ เพราะว่าผ้าขนหนูแบบนี้มันจะทำให้ผมเราเนี่ยแห้งชี้ฟูมากกว่าเดิม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่กระด้างมากนะคะ ผิวสัมผัสเนี่ย สาจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ย 1 มันจะซับน้ำได้ดี แล้วก็จะทำให้ผมเราเนี่ยแห้งเร็ว 2 เนื้อผิวสัมผัสมันเป็นเนื้อผิวสัมผัสที่นุ่มนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยไม่เสียดสี เวลาที่ผมเราเสียดสีกับผ้าขนหนูอะค่ะ มันจะไม่ทำให้ผมเราเกิดไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะทำให้ผมเราชี้ฟู สาจะไม่ใช้ผ้าขนหนูแบบธรรมดานะคะ สาจะใช้แบบไมโครไฟเบอร์แบบนี้นะคะ คือหาซื้อได้ง่ายมากนะคะ สาคิดว่าตามโฮมโปรตาม Lazada อะไรเงี้ยก็มี เดี๋ยวสาจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าสามารถซื้อที่ไหนได้บ้างนะคะ ไปล้างผมกันดีกว่าค่ะ ไป ขั้นตอนในการล้างผมก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ ขอแค่เพื่อนๆอย่าใช้น้ำร้อนในการล้างผมนะคะ ให้ใช้น้ำอุ่นค่อนไปทางเย็นในการล้างผม เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ เห็นความเงางามของผมสาไหม เข้ามาดูใกล้ๆค่ะ พอล้างผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ สาก็จะค่อยๆใช้มือนะคะ บีบ ค่อยๆบีบนะคะ ไม่ต้องไปบีบแรงมากนะคะ ค่อยๆบีบให้น้ำมันออกจากเส้นผมนะคะ ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆนะคะ ถนอมนะคะ ผมเราเนี่ยยังไงต้องถนอมไว้นะคะ โอเค เริ่มจะหมาดๆละ สาก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ซับน้ำ อย่าไปถูนะคะ อย่าไปถูผมเด็ดขาดเลยนะคะ อย่าไปสร้างไฟฟ้าสถิตนะ ค่อยๆค่อยๆซับๆไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆซับๆไปเรื่อยๆนะคะ จนผมเริ่มหมาดๆเนาะ โอเค สาก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสัก 10-20 นาทีนะคะ ให้ผมเริ่มหมาดๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็พยายามเก็บผมสาเป็นคนผมยาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆผมสั้นเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านี้นะคะ สาผมยาว ยาวเลยหลังเลยแหละ โอเค สาก็จะทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วแต่ความหนาความยาวของผมเพื่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าสาจะทำอะไรกับผมบ้างค่ะ หลังจากที่สาสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมักผมด้วยครีมนวด ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่สาใช้ก็คือสาจะใช้ ตัว Leave In Conditioner นะคะ เป็นตัว Conditioner ที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องล้างออกนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ที่ผมได้เลยจนกว่าเพื่อนๆจะสระผมในครั้งถัดไปนะคะ นี่คือผมที่สระเสร็จเรียบร้อยนะคะ และยังไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นผมที่เพิ่งสระเสร็จใหม่ๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจับตัวกันเป็นรอนสวยงามนะ และเพื่อนๆก็สามารถจัดทรงตามสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะแสกกลางแสกข้างซ้ายขวานะคะ เอาตามสบายเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราได้ทรงที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวสาเอาในส่วนที่ผมร่วง เห็นไหม ผมร่วงแบบนิดเดียวเองอะ โอเค เคลียร์เสร็จเรียบร้อย วันนี้นะคะตัว Leave In Conditioner เนี่ยสาจะใช้ตัว Fruity นะคะ เพื่อนๆสามารถจะใช้ตัวอื่นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่สาจะใช้ สาใช้อยู่2ตัว คือตัว Fruity กับตัว Coconut นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เนื้อครีมนะสาจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ กลิ่นหอมมาก ตัว Fruity เนี่ยกลิ่นหอมสุดๆ ลูกสาวชอบมากนะคะ เนื้อครีมจะเป็นครีมแบบเหนียวๆนะคะ สาจะให้ดูเนื้อครีม สีออกขาวๆครีมๆเนาะ เวลาจะใช้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่สาใช้เนี่ยสาไม่รู้ใช้ยังไงสาก็ใช้เยอะมากนะคะ ใส่แบบทั่วหัวเยอะมากๆเลย ปรากฏว่าผมแข็ง <laughs> มันดูเป็นไม่ธรรมชาตินะคะ เวลาใช้ แตะเนื้อครีมบางๆนะคะ แบบนี้แตะบางๆนะคะ แล้วก็ลูบๆไปให้ทั่วฝ่ามือเห็นไหมคะ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะคะ ทำไปแบบนี้นะคะ ให้ทั่วผมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะใช้มากใช้น้อยแต่ส่วนสาเนี่ย สำหรับสาเนี่ยสาใช้แบบไม่เยอะไม่เยอะมากก็ไม่น้อยมากเกินไป <laughs> คือประมาณปานกลางค่ะ พอเพื่อนๆใช้ไปสักพักหนึ่งอะค่ะ เพื่อนๆก็จะ เหมือนกับจะชินมือนะคะ ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะ ทำให้ผมเราออกมาจะทรงสวยนะคะ สาชอบเน้นตรงโคนผมตรงนี้นะคะ เพราะว่าโคนผมตรงนี้จะเป็นอะไรที่ว่าเราละเลยมากๆเนาะ จะไม่ค่อยได้รับการบำรุงสักเท่าไหร่นะคะ ต้องเน้นไปที่โคนผมข้างหลัง ตรงนี้นะคะ ค่อยๆใส่ไปค่ะ ผมสายยาวนะคะ ก็เลยจะใช้เยอะหน่อย แค่นี้ก็เริ่มดูสวยแล้วเนาะ <laughs> ใส่เข้าไป ตอนปลายผมนะคะ ตรงปลายผมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวสาจะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแบบชัดเจนนะคะ ตรงปลายผมตรงนี้นะคะ สาจะใช้ก็ค่อยๆแตะไปนะคะ แล้วก็ ทำขยำขยำแบบนี้นะคะ ให้มันดูมีวอลลุ่มนะคะ ข้างนี้ด้วย ทำสองข้างให้มันเท่ากัน ให้มันดูมีวอลลุ่ม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค นี่ก็เสร็จขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่สระผมนะคะ ต้องใช้ยาสระผมยังไง ใช้ครีมนวดยังไง ต้อง เช็ดผมยังไงนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าสามไม่ใช้ที่เป่าผมนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ที่เป่าผมเนี่ยมันจะทำให้ผมเราแห้งกรอบมากกว่าเดิม แต่ถ้าเพื่อนๆแบบรีบมากไม่มีเวลาปล่อยให้ผมแห้งแบบธรรมชาตินะคะ ก็ใช้ที่เป่าผมแบบเป็นแอร์แบบเป็น air dry นะคะ หรือว่าเป่าผมโดยไม่ใช้ลมร้อนนะคะ แบบนั้นก็โอเคนะคะ แต่โดยปกติส่วนตัวสาไม่ใช้ไดร์เป่าผมเลยสาจะปล่อยให้แห้งแบบธรรมชาติค่ะ โอเค เดี๋ยวพอผมแห้งแล้วเดี๋ยวสาจะกลับมาให้ดูนะคะ ว่าผมของสาออกมารูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบไหนค่ะ และนี่ก็คือผมสาหลังจากที่ปล่อยให้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สาปล่อยผมของสาให้แห้งแบบธรรมชาติไม่ได้ใช้ที่เป่าผมอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ผมสาดูจัดทรงง่ายนะคะ แล้วก็ดูไม่แห้งชี้ฟู ดูสวย ดูเป็นผมมีสุขภาพดี ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมของเพื่อนๆดูมีสุขภาพดีเหมือนอย่างผมของสานะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีผมหยิกและผมหยักศกนะคะ สาอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ยาสระผมยี่ห้อนี้ดูนะคะ ยี่ห้อ Shea Moisture เป็นยาสระผมเฉพาะของคนผมหยิกและผมหยักศกค่ะ และตอนนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้แล้วที่ประเทศไทยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมสาวิตรีวันนี้ที่แคนาดานะคะ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่เพื่อนๆเปิดมาเจอคลิปของสาอย่าลืมคลิก subscribe หรือกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้สาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่สาแชร์วิดีโอใหม่ๆให้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดค่ะ และกลับมาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าวิดีโอหน้าสาจะมาแชร์เรื่องราวดีๆอะไรอีก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ